สวัสดีครับ ผมนายเดมอน หลังจบพื้นฐานไปแล้วนะครับ ก็มาต่อกับการแนะนำตัวละครณตู้ Gacha ปัจจุบันที่มีอยู่2ตัวนั่นก็คือ Collim และก็ Phantom ครับ โดยผมจะขอเริ่มจากตัวละคร Collim ก่อนนะครับ ตู้ของ Collim นะครับ หมดเขตวันที่ 16 ธันวาคมนี้ มาดูกันว่าเธอทำอะไรได้บ้าง Collim นะครับ เป็นตำแหน่ง healer ธาตุสายฟ้ามี skill ดังนี้ skill ที่ 1 นะครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วมีโอกาส 25% ลดพลังโจมตี 50% 2 turn สามารถ up level เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและอัตรา debuff ได้ skill ที่ 2 ครับ รักษาสมาชิก 1 คนในอัตรา 18% ของ HP ของ Collim หากเพื่อนเลือดต่ำกว่า 50% อัตรารักษาจะเพิ่มขึ้น 20% หากเพื่อนเลือดมากกว่า 50% รักษาสมาชิกอื่นๆ อีก 8% โดยการ up level นะครับจะเพิ่มอัตราการรักษาเพิ่ม skill ที่ 3 รักษาสมาชิกทุกคนในอัตรา 18% ของ HP เป้าหมาย และสร้างโล่ป้องกันในอัตรา 20% ของ HP Collim เป็นเวลา 3 turn พร้อมสร้างโล่ป้องกัน debuff เป็นเวลา 2 turn และสร้างโล่ลด damage ให้สมาชิกที่มี HP น้อยที่สุด 1 turn โดยการ up level นะครับจะเพิ่มอัตราการรักษาและลด cooldown 1 turn แล้วก็มาดูการทดสอบตัวละครกันครับ อย่างที่เห็นนะครับ skill ที่ 3 ทำการรักษาและเพิ่มโล่ดูดซับ damage พร้อม buff ลด damage ให้กับสมาชิก HP น้อยกว่า อีกทั้งเมื่อโดนศัตรูโจมตีซ้ำนะครับ ก็สามารถป้องกัน debuff ได้ด้วย ส่วน skill ที่ 2 เมื่อใช้จะรักษาเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง ตามอัตราส่วนของ HP ของเป้าหมาย ช่วยให้เราสามารถรักษาสภาพระดับ HP ให้อยู่ในอัตราปลอดภัยได้ดีครับ ต่อมาครับตัวละคร Phantom หมดเขต 15 ธันวาคมนี้นะครับ ทั้งที่ว่าตู้มาหลัง Collim Phantom นะครับ ตำแหน่ง striker ธาตุลมมี skill ดังนี้ skill ที่ 1 โจมตีทุกเป้าหมาย โดยเน้น damage ที่เป้าหมายหลัก 106% และรอบข้าง 63.6% โดยคำนวณ damage เพิ่มด้วยค่า speed ในอัตรา 0.075 ต่อหน่วย การ up level เพิ่มความแรงของ skill skill ที่ 2 เป็น Passive Skill เมื่อสังหารเป้าหมายได้ buff damage ให้ตัวเอง 2 turn พร้อมใช้ skill Soul Catcher โจมตีทุกเป้าหมายอีกครั้ง มีผล 1 ครั้งต่อ turn และเมื่อใดที่ทีมกำจัดเป้าหมายได้สำเร็จ เพิ่มค่า turn 20 หน่วยให้ตนเอง โดย Soul Catcher ทำ damage 63.6% และคำนวณ damage เพิ่มจาก speed ในอัตรา 0.05 ต่อหน่วย เมื่อ up level เพิ่มความแรงของ skill Soul Catcher skill ที่ 3 โจมตีทุกเป้าหมายในอัตรา 90.1% และคำนวณ damage เพิ่มจาก speed ในอัตรา 0.1 ต่อหน่วย เมื่อ up level เพิ่มความแรงและลด cooldown ของ turn แล้วก็มาดูการทดสอบบ้างครับ
邪魔だ。うがうがうが邪魔だ。うが邪魔だ。邪魔だ。無駄だ。
จากที่เห็นนะครับ เป้าหมายไม่ถูกฆ่า skill จะไม่ทำงานเลย แล้วเมื่อฆ่าศัตรูได้เธอจะได้ turn เพิ่มอีก 20 หน่วย โจมตีซ้ำอีกครั้ง ทำให้เธอเหมาะกับการเคลียร์ลูกน้องอย่างมาก แต่ถ้าเอาไปสู้กับบอสนะครับ ไปตัวอื่นดีกว่าครับ แล้วก็ขอจบการ preview 2ตัวละครตู้ Gacha ปัจจุบันไว้เท่านี้ หากชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ